จังหวะนี้คุณอยู่กับผม SoLoz HH นะครับผมวิธีการขึ้น 6 ดาวแบบไวๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยเรากดคูณก่อนเลยนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็หาตัวฟาร์มของเราเนาะจากคลิปที่แล้วว่าเราใช้ตัวฟาร์มตัวไหนอยู่ อย่างเช่นใครที่ใช้หนอนหนังสือลมเนาะก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอามอนกิกี้เข้ามาใส่ 3 ตัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน auto ไปยาวๆเลยนะครับผมที่เหลือก็ขายของอย่างเดียวครับทีนี้เวลาจบดันนะมันจะมีเรื่องของ มอนพวกนี้นะครับ มันเรียกว่าอะไรนะ เอเลมอนนะครับ จะเป็นรูปแบบ 2 ดาวและ 3 ดาว เดี๋ยวเราลองให้ดูสักทีนึงแล้วกันนะ ก็จะค่อนข้างไวเหมือนกัน เรา skill ทีเดียวตายหมดนะครับ มันก็จะค่อนข้างเร็วแล้วก็ เพชรค่อนข้างไหลด้วยนะครับผมเพชรไหลแต่ก็ EXP ก็จะได้น้อยลงมาหน่อย 10 วิ 15 วิแล้วแต่ แต่ส่วนตัวผมฟาร์มแบบนี้นะครับด่านสุดท้ายช้าหน่อยแต่คุ้มนะในเรื่องของ EXP ที่ต่างกัน เดี๋ยวผมกดให้ดูสักทีนึงนะครับ อันนี้ก็จะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ เพราะว่าแบบทำของแบบไว้ฟาร์มแบบอื่นด้วยผมขี้เกียจเปลี่ยนของ นะครับผมแต่ก็เฉลี่ยประมาณสัก 20 วิก็โอเคแล้วสำหรับการฟาร์มด่านสุดท้ายนะจะใช้ damage 2ตัวในการฆ่านะครับในการเคลียร์ wave นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของที่ผมใช้อยู่ประจำนะ พอเราฟาร์มแบบว่ายาวๆไปแล้วนะครับ เราได้ขวด EXP ตรงนี้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผม จังหวะที่เราจะขึ้นมอนอย่างเช่นผมจะขึ้นตัวนี้เนี่ยแล้วผมจะสามารถที่จะเจริญพันธุ์ได้เลยนะครับ โดยกด auto fill ตรงนี้ปึ๊บทีหนึ่งมอนที่มัน drop ตามด่านเมื่อกี้นี้นะครับผม เนี่ยมันก็จะขึ้นมา มันจะคือเหมือนมันอัพให้เลยนะครับผมว่ามอนตัวนี้มันใช้อะไรบ้าง ไออันนี้ที่เราทำทิ้งไว้ใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องของ มอนนะกิน EXP ใช้เงินรวมมาแล้วเนี่ยเราสามารถอัพได้เลยนะครับผมแบบนี้ อันนี้คือในกรณีที่เรามีแบบมอนแบบกิกกี้เนี่ยพวกนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบโอ้มอนมันไม่ค่อยมีเลยว่ะ drop ยากด้วยนี่นั่นอ่ะบางทีเราอาจจะต้องใช้มอน3ดาวที่เรามีในการมาทำแบบเป็นการ์ดก็ได้หรือไม่ต้องก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะขึ้นตัวนี้นะครับ ผมดูนิสัยก่อนเนาะพยายามเช็คนิสัยก่อนว่าเอ้ยนิสัยดีไหมอย่างเช่นถ้าเป็นเต่าเนี่ยเราก็ต้องการเลือดกับป้องกันแต่อันนี้นิสัยไม่ค่อยดีก็ไม่เป็นไรกินได้ แล้วก็อัพเวลไปเลยนะครับผม เสร็จปุ๊บ evo แล้วก็ใช้แบบมอนประเภทนี้ก็ได้ evo แบบนี้ขึ้นไปก็ได้เหมือนกัน แต่แบบนี้มันจะค่อนข้างช้านิดนึงแล้วก็อาจจะต้องแบบคอยคัดหน่อย นะครับผม คือทำแบบนี้ขึ้นไปอัพดาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนมอน5ดาว นะครับจน5ดาว5ตัวแล้วเราก็ค่อยมาขึ้น6ดาว คล้ายๆแบบเมื่อกี้นี้เนี่ยจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าตัวไหนที่มันฟาร์มได้ไวๆบ้างนะครับผมอย่างเช่นตัวแรกเราแนะนำไปแล้วเนาะหนอนหนังสือลมนะครับตัวนี้ถ้าใครมีก็ปั้นได้เลยแต่ถ้าไม่มีล่ะเรามาดูตัวอื่นเผื่อมีตัวที่จะแทนได้นะครับธาตุลมเนี่ยก็จะมีตัวของด็อกเตอร์ลมก็จะฟาร์มได้เหมือนกัน skill หมู่2 skill นะครับผมคล้ายๆคล้ายๆหนอนหนังสือลมเมื่อกี้นี้นะครับแต่จะมีเรื่องของลดเกรดเข้ามาหรือถ้าอย่างธาตุไฟนะครับก็เป็นด็อกเตอร์ธาตุไฟก็ได้พวกนี้มันสามารถที่จะแบบขึ้น6ดาวได้เลยนะไอ้พวกตัวฟาร์มทั้งหลายมันจะทำให้เราแบบว่าเวลได้ไวนะครับแล้วก็จะทำให้ ID เนี่ยเติบโตได้ไวตัวอื่นก็จะ6ดาวไวขึ้นส่วนธาตุน้ำที่แนะนำก็จะเป็นตัวนี้นะครับวิสธาตุน้ำตัวนี้ skill ตีหมู่แล้วก็เนี่ย passive เริ่ม turn มามีได้ speed ของเลเวลแล้วเวลาโจมตีเนี่ยก็จะ damage แรงขึ้น 100% นะครับตามค่า speed ด้วยยิ่งเราเร็วกว่ามอนก็คือจะยิ่งแรงยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะเผื่อใครที่แบบไม่มั่นใจในวิธาตุน้ำมาดูที่ตรงนี้ได้เหมือนกันเช่นคนนี้เขาก็เนี่ยใช้ในการแบบว่ามาเคลียร์ wave ในดันไฟเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองดู replay สักทีไหมนะครับผม 20,000 กว่านะค่อนข้างแรงไม่มี buff ดาบมีแค่เกราะแตกนะครับผม แล้วก็ cooldown จะค่อนข้างไวซะด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสามารถใช้ฟาร์มได้แล้วก็เนี่ยใช้ลงดันได้ ค่อนข้างคุ้มนะครับ ใครที่ไม่มีแบบว่าตัวอื่นนะพวกด็อกเตอร์ไฟด็อกเตอร์ลมหนอนลมอะไรพวกนี้ครับก็ฟาร์มเอาตัวนี้มาฟาร์มได้อันนี้ก็จะเป็นวิธีการขึ้น6ดาวแบบไวๆนะครับผมก็เผื่อใครที่แบบโอ้ยเพชรไม่พอนู่นนี่นั่นผมแนะนำนี่เลย เติมพวกแพ็คพวกนี้เข้าไปเนี่ย limited ค่อนข้างคุ้มนะพวก limited พวกนี้ครับ มันจะงอกขึ้นมาเรื่อยๆเนาะงอกขึ้นมาเรื่อยๆเวลาเราผ่านดันผ่านนู่นนี่นั่น arena ตัด rank มันก็จะมีแพ็คใหม่ขึ้นมานะครับผมสำหรับร้านที่แนะนำก็ซาร่าช็อปอย่าลืมใช้โค้ด SoLoZ ลด 5% ด้วยนะครับก็ติดต่อได้ที่ลิงก์ข้างล่างผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันแล้วเจอกันในไลฟ์ช่วงทุ่ม2ทุ่มแล้วกันนะครับผม yeah baby.